ขอโทษนะคะไป
ขออนุญาตนะคะไม่ให้
จ้า
ขอทำใจก่อนไม่ได้เหรอ
เห็นหมอ ให้เห็นแต่หน้าน้อง
อุ้ยทำใจนานแล้วตั้งแต่มาแล้ว
ทำใจตั้งแต่ขึ้นรถมาแล้ว มันจะทำอะไรขนาดนั้น
ห้ามดิ้นนะ
อย่าพึ่งได้ไหมอย่าพึ่ง
อ่ะ
ไม่
น้องแนน น้องแน
จับไม่จับนะลูก
น
อย่าพึ่งได้ไหมอ่ะ
หันหน้าไปทางนู้นไม่ต้องมอง
หันหน้าไปทางนู้น
หันหน้าไปทางนู้น
หันนู้นเป็น
เดี๋ยวเชื้อโรคมันจะเข้า
นูน
อย่าพึ่งไม่ได้หรอ
นะลูก
อ้าวทำไมไม่น่ารักเหมือนน้องเห็นไหมน้องนิ่งๆน่ารัก
ไม่ได้ค่ะ เออไม่เก่งเท่าน้องเลย
ไม่เก่งเท่าน้องเลย
อย่าพึ่ง
อย่าขยับนะถ้าขยับมันจะทิ่มกระดูก
อย่าพึ่งได้ไหม
อันอยู่
ทิ่ม
อย่าพึ่ง
นิ่ง
กระดูกนะเลือดไหลไม่หยุดนะ
ได้ไหม อย่าพึ่งได้ไหม
ๆ ไม่ได้
ไม่ได้นะต้องมี
นิ่ง
อ่ะมองนี่มองนี่
คนนั่งกอดอะ
ไม่ให้น้องแนนเลือกระหว่างเข็มมันคาอยู่ในนั้นนานๆกับฉีดแป๊บเดียวอะ
เอานะ
อะไรนะ
หนึ่งสอง
นิดนึงลูกนิดนึง
อย่ามอง
ๆแค่นั้นเอง
เนี่ยแค่นี้เองเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เจ็บอ่ะ
น่าเห็นไหม
อ่าเห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพี่ฉีดไม่เจ็บนิดนึงนะ
เห็นไหมก็บอกอยู่ว่าไม่เจ็บ
แล้วหนูก็ด้วยไม่เจ็บ
เนี่ยเสร็จแล
ไม่เจ็บเลย้
ว
ไม่เจ็บอ่ะ
เนี่ย
อ่าเห็นไหม
เจ็บไหมคะไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
เก่งม
ไม่เจ็บ
เห็นไหม
าก
แค่ทีเดียว
อ่ะเสร็จแล้วอ่ะใช่ใช่
ตีไปมันก็ไม่เจ็บ
เนี่ยไม่เห็นรอยเลย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลย
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ